บทที่ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด วัยรุ่นที่ขาดการอบรมเลี้ยงดู เวลาล่วงเลยมาจนถึงหกโมงกว่าลูกค้ามาเต็มพื้นที่สภาพดูสับสนวุ่นวาย แถมที่นั่งยังขาดแคลนหลังจากที่ที่นั่งมีคนนั่งเต็มแล้ว ก็มีคนจับจ้องมาที่โต๊ะของเฉินห้าว พวกเขาสองคนนั่งกันอยู่บนโต๊ะกลม เลยมีคนอยากมาขอแบ่งที่นั่งด้วย ขอโทษนะครับผมกับแฟนชอบความสงบไปโต๊ะอื่นได้ไหมครับ เฉินห้าวปรึกษากับพวกเขาอย่างสุภาพ พวกเราก็มากันสองคนทานอะไรเสร็จแล้วก็จะไปมากินข้าวเหมือนกันนี่แหละ อย่าถือสาเลยนะครับ ทั้งสองคนเป็นสามีภรรยากันหลังจากปรึกษาแกมบังคับก็ตีเนียนจะนั่งลง ถือซะว่านี่เป็นค่าชดเชยเชิญพวกคุณไปทานที่อื่นได้ไหม เฉินห้าวหยิบแบงค์ร้อยออกมาสองใบวางลงบนโต๊ะ สองสามีภรรยามองตากันแอวบหนึ่งสองร้อยพอให้พวกเขากินปิ้งย่างสองสามมื้อแล้ว รีบหยิบเงินและไปอย่างดีใจพวกเขาคิดจะซื้อกลับบ้านไปกิน ออกมากินข้าวทียังได้เงินมันดีจริงดีจริง เฉินห้าวใช้เงินซื้อความสงบแต่ก็มีลูกค้าหลายคนเห็นเข้าและพบช่องทางหาเงิน เดิมไม่ได้อยากกินปิ้งย่างหรอกแต่เพื่อให้ได้เงินจากเฉินห้าว ต่างพากันกรูเข้ามาสั่งปิ้งย่างและมายืนออกันที่โต๊ะเฉินห้าว จำต้องยอมรับจริงๆว่าคนทั่วไปน่าฉลาดมาก แทบไม่ยอมปล่อยวิธีหาเงินเล็ดรอดไปได้เลย เฉินห้าวเห็นท่าไม่ดีเกลี้ยกล่อมไปได้สองคนดูท่าจะมาเยอะกว่าเดิม เขาเลยหันไปหาเถ้าแก่แผงปิ้งย่างบอกว่าเขาจะเหมาโต๊ะนั้น ห้ามให้คนอื่นมาใช้ร่วม อันนี้มันยากนะครับแต่ละคนเขาก็รวมๆกันนั่งนะเถ้าแก่ทำหน้ายุ่งยากใจ เฉินห้าวยิ้มน้อยๆสถานการณ์แบบนี้ใช้เงินแก้ปัญหาง่ายที่สุด เขาหยิบแบงค์แดงออกมาปึกหนึ่งวางลงบนโต๊ะแบบไม่นับเลยพลางว่า นี่ถือเป็นค่าเหมาโต๊ะก็แล้วกัน อย่าให้ใครมาใช้โต๊ะร่วมกับพวกเรา อีกเดี๋ยวพวกเราก็กินเสร็จแล้วล่ะ เถ้าแก่หยิบมานับดู หนึ่งพันแปดร้อย หยวนแทบเป็นค่าแรงของครึ่งค่อนคืนเลยก็ว่าได้ เขาพยักหน้าอย่างดีใจได้ครับได้ครับคืนนี้โต๊ะนั้นคุณนั่งทั้งคืนเลยก็ได้ เถ้าแก่ยังเข้าไปเอาเก้าอี้อื่นของโต๊ะที่เฉินห้าวนั่งออกจนหมด แบบนี้ก็ไม่มีใครเข้าไปนั่งแล้ว เฉินห้าวกลับมานั่งทีคราวนี้ใช้เงินนิดหน่อย ก็ทำให้เขาสามารถมีพื้นที่ส่วนตัวกับโจซีถงก็นับว่าไม่เลว ไม่คิดว่าแผงลอยจะครึกครื้นขนาดนี้ต่อไปต้องมาบ่อยๆแล้วสิโจซีถงบอก งั้นต้องรับบรรยากาศหนวกหูนี่ไหวถึงจะได้ เฉินห้าวบอก ใช่ไง โจซีถงเข้าใจได้ดีในสภาพที่แออัดกันขนาดนี้ จะมีคนมาผ่านมาชนโต๊ะหรือเก้าอี้เป็นระยะ แถมยังมีเสียงคนคุยกันเสียงดังเป็นพักๆก็กระทบต่อบรรยากาศการกินข้าวเหมือนกัน ถ้าตัดออกสองข้อนี้ก็ perfect แล้วล่ะ แต่ถ้าสถานที่กว้างขวางขึ้นลูกค้ามีมารยาทมากขึ้นก็ไม่ใช่แผงลอยแล้วสิ ไม่ว่ายังไงก็ตามนานๆทีมาลองบรรยากาศร้านแผงลอยหน่อยก็ดี ถ้าให้มากินทุกวันคงเบื่อแย่ ระหว่างทานทั้งสองคนได้ยินเสียงคุยซุบซิบดังจากด้านหลัง เฮ้ยดูนั่นสิ สาวคนนั้นสุดยอด พระเจ้าจริงด้วยสวยมากเลยเป็นดาราหรือเปล่าน่ะ แม่งเอ้ยถ้าแฟนกูสวยขนาดนี้กูจะไม่ให้ลงจากเตียงทุกวันเลย แหะแหะแหะ จากนั้นก็เป็นเสียงหัวเราะกลับกลอกเวลาผู้ชายเมากันเรื่องผู้ชาย ปกติก็จะคุยกันแบบนี้พวกวัยรุ่นกลุ่มนี้เวลาพูดจาก็จะกูมึงไม่มีมารยาท ไม่แคร์อะไรเลย เฉินห้าวขมวดคิ้วหันไปมองเห็นโต๊ะข้างๆมีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งอายุราวๆ สิบแปดถึงสิบเก้า ปี ต่างพากันเหล่มองมาทางโจซีถงดูท่าเมื่อกี้เมาเรื่องเธอนี่แหละ หุบปากไว้กินข้าวเถอะ เฉินห้าวพูดด้วยน้ำเสียงดุดันนี่เป็นการเตือนครั้งแรก เฮ้ยแม่งมาเสือกอเรื่องพวกกูทำไมหะ วัยรุ่นกลุ่มนี้เป็นพวกที่ไม่มีการมีงานทำ มีพลังมากมายไม่มีที่ไป ขาดการอบรมการเข้าสังคมไม่รู้จักการวางตัว บวกกับดื่มเหล้าเข้าไปนิดหน่อยแถมยังเป็นพวกอารมณ์ร้อนที่สำคัญที่สุด พวกเขาเห็นเฉินห้าวกับโจซีถงที่พวกเขาแอบมองดูสนิทสนมกันแบบนี้ มันทำให้พวกเขาริษยาตาร้อนเป็นผู้ชายเหมือนกันถือดียังไงแกมีสาวสวยขนาดนี้ พวกเรากลับทำได้แค่ดื่มเหล้ากันตามประสาชายโสด ดังนั้นพวกวัยรุ่นเจ็ดคนนั่นพร้อมใจกันลุกขึ้นมา บางคนยังหยิบขวดเหล้าทำท่าจะทะเลาะด้วย เฉินห้าวยิ้มเย็นเสือไม่แยกเขี้ยวคนจะเข้าใจว่าเป็นแมว เลยกันลุกขึ้นสั่งสอนเด็กพวกนี้สักหน่อย ช่างเถอะอาห้าวมือโจซีถงวางลงมาเธอพูดอย่างอ่อนโยนว่า อย่าทำเรื่องให้มากความเลยยังไงพวกเราก็จะกินเสร็จแล้วเดี๋ยวไปก็ไปแล้ว ไม่ต้องไปถือสาเด็กไม่รู้จักโตพวกนี้หรอก เฉินห้าวกับโจซีถงอายุยี่สิบกว่าแล้วสำหรับเด็กอายุ สิบแปดถึงสิบเก้า ปีพวกนี้ เรียกว่าเด็กก็สมควรแล้ว เฉินห้าวกลับบอกว่าคุณยังไม่เข้าใจนิสัยคนเจอเด็กไร้การอบรมพวกนี้ สังคมเราจะมีแต่ทำให้พวกเขากร่างมากขึ้น คุณดูสิพวกเขาดาหน้าเชิดเข้ามาแล้ว โจซีถงหัวเราะออกมาก็ได้เชื่อฉันทนหน่อยถ้าพวกเขาทำเกินไป ฉันเห็นด้วยให้คุณสั่งสอนพวกเขา ถูกแล้ว เฉินห้าวหยิบแก้วชนกับโจซีถงไม่มองพวกวัยรุ่นในสายตาสักนิด พวกวัยรุ่นเห็นเฉินห้าวเหมือนจะตีเนียนก็พากันนั่งลงพร้อมคำด่า พวกเขายังได้ใจคิดว่ากลุ่มตัวเองเจ๋งมากทำให้เฉินห้าวตกใจหงอลงได้ แต่พวกเขานั่งลงได้ไม่นานเจอฤทธิ์แอลกอฮอล์เข้าไป พลางมองโจซีถงที่สวยงามดุจดอกไม้ต่างระงับความอยากในใจไว้ไม่อยู่ วัยรุ่นที่ชื่อกางจือนั่นร้ายที่สุดยังผิวปากใส่แผ่นหลังโจซีถง กะใช้โอกาสนี้ดึงดูดความสนใจของสาวสวย ยังไงก็เป็นเพราะวัยรุ่นไม่รู้ประสา เทียบกับความสุขุมเป็นผู้ใหญ่ของเฉินห้าวแล้ว พฤติกรรมแบบนี้ยิ่งทำให้ผู้หญิงรังเกียจมากขึ้น นี่เป็นครั้งที่สอง ในใจเฉินห้าวนับจำนวนครั้งในใจเงียบๆครั้งนี้เขาก็ทนแอละมันจะเป็นครั้งสุดท้าย ความอดทนของเฉินห้าวยิ่งทำให้พวกวัยรุ่นกร่างมากขึ้น พวกเขาสบตากันไปมา ต่างคิดอยากเข้าไปตีเนียนไม่แน่พอสาวสวยเห็นท่าทีแมนของพวกเขาแล้ว อาจจะทิ้งเฉินห้าวแล้วกลับบ้านกับพวกเขาเลยก็ได้ ดังนั้นวัยรุ่นที่ชื่อกางจือเลยหยิบแก้วเหล้ามายืนข้างโจซีถง พูดอย่างกรุ้มกริ่มว่าสาวสวยดื่มเป็นเพื่อนพี่สักแก้วสิ พอได้ยินคำนี้โจซีถงวางกระป๋องเหล้าลงทันที พลางถอนหายใจเบาๆ ดูท่าเฉินห้าวจะพูดถูกเจอคนแบบนี้ไม่ควรมีมารยาทด้วย ไม่อย่างนั้นแค่จะกินปิ้งย่างอย่างสงบก็ทำไม่ได้แล้ว กางจือยังไม่รู้สึกตัวพูดต่อว่าเดี๋ยวดื่มเสร็จแล้วเราไปดูหนังกัน มีโรงหนังเปิดใหม่พอดีแถมยังมีที่นั่งคู่รักด้วย ครั้งที่สาม สายตาเฉินห้าวเย็นเยียบอขึ้นทันที เขาว่ายอมไม่เกินสามครั้ง สองครั้งแรกถือว่ายอมเด็กมันแต่พวกเขากลับกล้ามาตอแยโจซีถงไม่เลิก งั้นก็หาเรื่องตนแล้วล่ะ ดูหนังใช่ไหมงั้นจะเชิญนายดูหนังฟรีเรื่อง Never Say Die เฉินห้าวชกหมัดคู่ออกไปโดนเบ้าตากางจือเข้าเต็มๆ ไอ้ยะ กางจือร้องด้วยความเจ็บปวดเขารู้สึกว่าเจ็บที่ตามาก รอจนพวกเพื่อนเขาขึ้นมาดูทุกคนก็พบว่าเบ้าตาเขาเขียวม่วงเหมือนแพนด้าเลย หมัดหนังฟรีนี่ดูท่าเนื้อเรื่องจะบูเอาเรื่อง แม่งกล้าทำกางจือเอามันเลย พวกวัยรุ่นเหมือนโดนจุดไฟแต่ละคนคว้าขวดเหล้าดาหน้าเข้ามา พริบตาเดียวลูกค้าคนอื่นพากันแตกตื่นกลัวโดนลูกหลงกันทั่วหน้า ที่รักหลบไปหน่อย เฉินห้าวยังไม่ลืมยิ้มบอกโจซีถงให้หลบไปในสถานการณ์ตึงเครียดแบบนี้ อืมฉันไม่เป็นไรคุณระวังตัวนะ โจซีถงรู้ดีว่าผู้ชายของเธอเก่งแค่ไหน เธอหยิบกระเป๋าของพวกเธอถอยไปยืนนอกแผงลอย รวมอยู่ในคนมุงร้องเชียร์แฟนไปเลย เฉินห้าวไม่กังวลอะไรอีกเลยสะดวกในการแสดงฝีมือละ เขาถอยสองก้าวหลบขวดเหล้าที่ฟาดมา เขายกเท้าขึ้นเตะกระเด็นไปคนหนึ่ง ทำโต๊ะเก้าอี้ด้านหลังระเนระนาดพริบตาเดียวเสียงหวีดร้องดังขึ้นทุกทิศ ลูกค้าคนอื่นหลบกันพลวัน เฉินห้าวย่อเอวลงหลบเก้าอี้ที่ฟาดลงมา เฉินห้าวอาศัยวิชาท่าฝ่ามือเสือควักใจถีบเข้าท้องวัยรุ่นคนหนึ่ง กระเพาะเขาเลยเหมือนภูเขาไฟระเบิด อะไรที่กินไปเมื่อกี้อาเจียนออกมาหมดอย่างห้ามไม่ได้ ทำเอานอนอาเจียนเหล้าบนพื้นไม่หยุด เวลานี้มีวัยรุ่นคนหนึ่งอ้อมมาลอบกัดด้านหลังเฉินห้าว โจซีถงเห็นเข้า ก็ยกกระป๋องเหล้าในมือฟาดลงไป ปึ๊ก แรงกระแทกเข้าที่ท้ายทอยคนนั้นทันที ทำเอาการลอบกัดของเขาชะงักไป เฉินห้าวเองก็สังเกตเห็นและหันมาตอบโต้กลับเข้าไปที่ท้องน้อยคนคนนั้น เพิ่งทานข้าวไปกระเพาะกำลังขยายเลยตอนนี้มาโดนกระแทกแรง วัยรุ่นคนนี้ก็ปวดท้องอย่างหนักขึ้นมา นอนขดตัวงออาเจียนไม่หยุด พื้นที่เละไปหมดแล้วกลิ่นเหม็นคลักคลุ้งไปหมด เฉินห้าวหันไปยกนิ้วให้โจซีถงผู้หญิงของตนเจ๋งแบบนี้ ออกมาช่วยต่อยตีได้แล้วเนี่ย ตอนนี้ยังเหลือวัยรุ่นอีกสี่คนพอเห็นเฉินห้าวเก่งขนาดนี้ ต่างพาชะงักไปกันชั่วครู่ เฉินห้าวกลับกวักนิ้วเรียกพวกเขาให้เข้ามาพร้อมกัน ไม่งั้นดูจะรังแกเด็กเกินไป ให้แกกร่างพวกเราไปด้วยกัน หนึ่งในนั้นตะโกนขึ้นทั้งสี่คนบุกพร้อมกัน ในมือต่างมีขวดเหล้าเปล่าด้วยกันทั้งนั้น พวกเขาคิดว่าถ้าเข้าใกล้ แล้วคนหนึ่งตีหัวเฉินห้าวได้ก็จบละงานนี้ เฉินห้าวยิ้มบางถอยหลังไปหนึ่งก้าวจับโต๊ะกลมด้านข้าง และพลิกโต๊ะด้วยมือเปล่าจนของเหลือบนโต๊ะกระจัดกระจายออก จากนั้นโต๊ะก็ลอยกระเด็นไปหาพวกเขา แม่เจ้า วัยรุ่นสี่คนตะลึงไม่น้อยกับสภาพโต๊ะขวดเหล้าในมือพวกเขาไม่มีโอกาสเลย สุดท้ายอยากหนียังหนีไม่ได้เลยพวกเขาสี่คนยืนใกล้กันเกินไป ท่ามกลางเสียงร้องตะลึงพวกเขาโดนโต๊ะกลมกดทับไว้ด้วยกัน เฉินห้าวเห็นอย่างนั้นก็สนุกละเลยกระโดดไปเหยียบบนโต๊ะเลย ป้องกันพวกเขาพลิกโต๊ะน้ำหนักของเขาบวกกับแรงกระแทก ทำให้คนสี่คนด้านล่างร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดและความจุกที่โดนกดทับ พวกเขาดิ้นรนขัดขืนอยู่บนพื้นโต๊ะพลิกไปมาไม่หยุด โชคดีที่น้ำหนักขาเฉินห้าวพอเลยบังคับโต๊ะไว้ได้ เลยแน่นหนาเทียบเท่ากับฝ่ามือยูไลที่กดทับซุนหงอคงเอาไว้เลย เวลานี้คนที่ยังลุกไหวคือกางจือที่โดนชกคนแรกนั่นแหละ เฉินห้าวเห็นเขาก็กวักนิ้วเรียกอีกให้เขาเข้ามา เวลานี้กางจือคิดถึงเพื่อนคว้าขวดบนพื้นขึ้นมาและพุ่งเข้ามา เฉินห้าวยืนบนโต๊ะยกขาเดียวขึ้นมาเตะออกไปทำขวดแตกกระเด็น แค่จังหวะที่กางจืออึ้งเล็กน้อย เฉินห้าวคว้าจับคอเสื้อเขา สะบัดมือตบฉาดเข้าให้จากนั้นก็สะบัดเขามาลงบนโต๊ะ เฉินห้าวเหยียบก้นกางจืออย่างแรงจนกางจือร้องด้วยความเจ็บปวด จากนั้นสี่คนด้านล่างโต๊ะก็ร้องเหมือนกัน นี่สิถึงจะเรียกว่ามีทุกข์ร่วมต้าน จะดูหนังไม่ใช่หรือไงช่วงนี้มีเรื่องแปดร้อยฉายอยู่พอดี ผมจะเหยียบพวกเธอแปดร้อยเท้าให้เธอดูหนังฟรีให้พอ เฉินห้าวไม่ชอบใจพฤติกรรมของกางจือที่สุดเลยเหยียบกระแทกอีกเท้า จากนั้นก็มีเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของห้าคนสะท้อนออกมาอย่างไว เจ็บทนไม่ไหวแล้วพี่ชายพวกเรายอมแล้ว พวกสี่คนแรกที่อยู่ใต้โต๊ะก่อนแล้วทนไม่ไหวก่อนเลย เริ่มขอร้อง กางจือโดนเตะไม่เบาเลย เขาเองไม่เคยผ่านการทะเลาะเบาะแว้งมาก่อนทั้งตกใจและหวาดกลัว น้ำตาน้ำมูกไหลไม่หยุดพูดเสียงแหบพร่าว่าไม่ดูแล้วผมจะไม่ดูหนังอีกแล้ว ใครไปดูเป็นหลานไปเลย เฉินห้าวแค่นเสียงฮือวัยรุ่นสมัยนี้พ่อแม่ตามใจจนเคยตัวแล้ว ไม่รู้จักถ่อมตน อวดเก่งไปวันๆไม่ช้าก็เร็วต้องโดนสังคมประณามแน่ เพียงแต่ว่าตอนนี้เฉินห้าวให้บทเรียนพวกเขาล่วงหน้าเท่านั้น เรียกได้ว่าสั่งสอนพวกเขาแทนสังคมไปเลย ไปขอโทษแฟนฉันซะ เฉินห้าวถีบเขาอีกที ตอนนี้กางจือยืนไม่ขึ้นเลยได้แต่ร้องตะโกนอยู่บนพื้นว่าพี่สาวผมผิดไปแล้ว ผมจะไม่ปากดีอีกแล้วครับ เอาละอาห้าวปล่อยเด็กพวกนี้ไปเถอะโจซีถงรู้สึกว่าพอแล้ว อีกฝ่ายได้รับบทเรียนแล้วเธอเองก็หายโกรธแล้ว เรียกว่าไม่โดนไม่จำสินะ เฉินห้าวแค่นเสียงเย็นเขายกเท้าขึ้นกระโดดลอยจากโต๊ะ พวกวัยรุ่นถึงได้โดนปล่อยตัวพวกเขาพร้อมใจกันล้มลุกคลุกคลานจากพื้น แต่ละคนไม่ใช่ขาเจ็บก็เอวเจ็บเรียกได้ว่าเฉินห้าวสั่งสอนได้ถึงใจจริงใจจริง ตอนนี้วัยรุ่นทั้งเจ็ดคอนะว่าง่ายหมดแล้ว พวกเขายืนเกาะกลุ่มกันอยู่ด้านข้าง โจซีถงยิ้มเดินเข้ามายื่นทิชชู่เปียกให้เฉินห้าวสองแผ่นให้เขาเช็ดมือ สั่งสอนพวกเด็กนี่ไปเขาก็แค่มือเลอะเท่านั้นไม่เรียกว่ามีบาดแผลอะไร เฉินห้าวรับทิชชู่เช็ดคราบเลือดที่มือไปจนหมด จากนั้นหมุนตัวกลับมายิ้มให้โจซีถง ตกใจหรือเปล่าเฉินห้าวถามอย่างเป็นห่วง ไม่เลยฉันกลัวแต่คุณจะอัดคนอื่นจนเละเกิดเป็นข่าวขึ้นมาจะไม่ดีน่ะ โจซีถงพูดกลัวหัวเราะ จริงๆตอนนี้พวกเขาเป็นคนในวงการจริงๆ ถ้าโดนเอาไปลงอินเทอร์เน็ต ต่อให้พวกเขาเป็นฝ่ายถูก ก็คงได้รับการวิพากษ์วิจารณ์จากคนที่ไม่รู้เรื่องราวที่แท้จริงแน่ ผมจะจัดการเองเฉินห้าวบอก พวกเขากินปิ้งย่างเสร็จแล้วสั่งสอนวัยรุ่นไปแล้วเตรียมตัวไป แต่เถ้าแก่ปิ้งย่างกลับยังยืนอึ้งอยู่กับที่บ่นพึมพำว่า ไงทะเลาะกันได้ละนี่แบบนี้ก็เละสิ ใช่ที่นี่คนที่เสียหายหนักที่สุดก็คือเถ้าแก่แผงลอยปิ้งย่างนี่แหละ เฉินห้าวเป็นคนบุญคุณความแค้นแยกชัด เขาหยิบเงินออกมาปึกหนึ่งจากกระเป๋าเงิน ประมาณ สองพัน หยวนได้ยัดใส่มือเถ้าแก่ ค่าเสียหายคิดที่ผมนะ พูดจบก็พาโจซีถงจากไป เถ้าแก่ปิ้งย่างยืนมองเฉินห้าวจากไปอึ้งๆ ก่อนจะรู้ได้ว่าเฉินห้าวต้องเป็นคนดังแน่ ทะเลาะเก่งแถมยังสปอร์ตด้วย แถมแฟนที่สวยระดับนางงามนั่นอีก คนแบบนี้ไม่ใช่ใครที่พวกวัยรุ่นข้างถนนพวกนี้จะหาเรื่องได้หรอก เขาอดหันไปสั่งสอนพวกวัยรุ่นพวกนั้นไม่ได้ว่าพวกแกนะ ต่อไปจำบทเรียนนี้ไว้ล่ะ เฮ้ยยังมีหน้ามาสอนกล้ายุ่งมากๆเดี๋ยวกูจะโอย เฉินห้าวจากไปแล้วกางจือก็กลับมากร่างเหมือนเดิม แต่พอเขาจะปากดีอีก ดันไปโดนบาดแผลเข้าเลยร้องโอดโอยเสียงดัง กางจือจะยอมอย่างนี้หรือไง วัยรุ่นที่อาเจียนจนกระเพาะแทบทะลุถามอย่างไม่ยอม กางจือกัดฟันกรอดพูดว่าเรื่องอะไรจะยอมฉันจะไปหาน้าเขยสามของฉัน พอได้ยินว่ากางจือจะไปหาน้าเขยสามของเขา พวกวัยรุ่นต่างมีสีหน้าสะใจกันขึ้นมาทันที พวกเขารู้ว่ากางจือมีเบื้องหลังใหญ่ที่นี่ น้าเขยเป็นข้าราชการ เรื่องเล็กเรื่องใหญ่จัดการได้หมด ออกหน้าแทนพวกเขาสั่งสอนคนต่างถิ่นสักหน่อยไม่เป็นปัญหาเลย เขารีบโทรหาน้าเขยสามทันทีปลายสายยังไม่ทันรับก็โดนตัดสาย กางจือพยายามโทรต่อจนโทรติดในการโทรครั้งที่สาม พออีกฝ่ายรับสายเขาแกล้งร้องไห้เสียงดังเรียกคะแนนสงสารเต็มเหนียว ตอนนี้ที่ว่าการอำเภอ สวีซื่อเสียนอซึ่งเป็นนายอำเภอการลงทุนกำลังเขียนรายงานล่วงเวลา การทำงานล่วงเวลาในช่วงดึกมักจะไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เพราะวันนี้เขาเพิ่งตกลงการลงทุนครั้งใหญ่ไปได้โครงการหนึ่ง ยอดการลงทุนของเขาในปีนี้ก็จะทะลุเป้าแล้ว ในตอนนี้เองเขาได้รับโทรศัพท์จากหลานเข้า สวีซื่อเสียนอรู้ดีว่าหลานคนนี้ไม่เอาถ่าน วันๆเอาแต่ก่อเรื่อง เขาต้องคอยตามล้างตามเช็ดให้ตลอด ครั้งนี้ก็คงไม่ใช่เรื่องดีอะไร เลยจงใจตัดสายทิ้งไม่ยอมรับสาย แต่โทรศัพท์กลับดังไม่หยุดเขาเริ่มรำคาญแต่จะไม่รับก็ทำงานไม่รู้เรื่อง สวีซื่อเสียนอเลยได้แต่รับสายขึ้นมา พอกดรับก็ได้ยินเสียงหลานร้องไห้เสียงดังมาเลย สวีซื่อเสียนอตกใจปกติตอนรับสายจะเป็นหลานไปทำร้ายคนอื่น และโทรมาอวดเขาอย่างดีใจให้เขาส่งคนไปช่วย ทำไมครั้งนี้ร้องแบบนี้ หรือว่าเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้ว เกิดอะไรขึ้นสวีซื่อเสียนอรีบถาม น้าเขยผมโดนคนต่างถิ่นคนหนึ่งทำร้ายเอา มันทำผมน่วมเลย หลานพูดเสียงแหบเครือ สมน้าบอกเธอไม่รู้กี่ครั้งแล้วหาเรื่องให้มันน้อยๆหน่อย ไม่งั้นต้องโดนดีเข้าสักวันนี่ไงสมพรปากเลย สวีซื่อเสียนอตะคอกหลานอย่างไม่ไว้หน้า น้าเขยพวกเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะผมโดนรังแกแล้วนะจะไม่สนใจผมไม่ได้นะ ต้องจัดการมันหลานร้องคร่ำครวญ สวีซื่อเสียนอเดิมไม่อยากยุ่งแต่เดี๋ยวกลับไปแล้วหลานไปฟ้องน้าสาวมัน เขากลับไปก็โดนบ่นอีก ทะเลาะวิวาทแจ้งตำรวจก็พอแล้วนี่ ไว้ตอนดำเนินเรื่องฉันจะเข้าไปดูแลเอง สวีซื่อเสียนอพูดอย่างกลั้นความโกรธ ได้ต้องช่วยผมจับชายหญิงคู่นั้นนะ เอาไปขังสักหลายเดือนเลย ตอนนี้หลานแถมอีกหนึ่งคำ เดี๋ยวแกบอกอีกฝ่ายเป็นหนึ่งชายหนึ่งหญิง หน้าตายังไงพูดมาให้ชัดๆสิ สวีซื่อเสียนอสมเป็นหัวหน้าทีมรู้สึกเรื่องมันพิกลในใจรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดี รีบถาม พวกเขาอายุประมาณยี่สิบกว่าปีผู้ชายก็งั้นส่วนผู้หญิงสวยมาก อย่างกับดาราแห่หน้าหลานชายบรรยาย สวีซื่อเสียนอใจกระตุกชั่ววูบถามสถานที่เกิดเรื่องกับเขา หลานชายบอกว่าแถวลาดคู่รัก ซวยละบางทีอาจจะเป็นเท่าแก่เฉินกับเท่าแก่โจ สวีซื่อเสียนอแทบจะแน่ใจในเรื่องนี้ได้เลย เพราะเขาได้ยินลูกน้องบอกแล้วว่า เฉินห้าวกับโจซีถงอยู่ที่ลาดคู่รักตอนเย็นๆ แกอย่าเพิ่งไปรอฉันไปก่อน สวีซื่อเสียนอน้ำเสียงเร่งร้อนขู่หลานชายอย่างเข้มงวดรีบใส่เสื้อคลุมออกไป ตอนนี้มือถือเขาที่เพิ่งปิดไปก็โชว์หน้าจอว่าคุยกับหลานชายกางจือเสร็จ ใช่น้าเขยสามของกางจือคือสวีซื่อเสียนอ บังเอิญอะไรขนาดนี้ สวีซื่อเสียนอเรียกลูกน้องหลายคนที่ยังทำโอทีอยู่ รีบวิ่งไปขับรถที่ชั้นล่างมาให้ ระหว่างลงไปรีบโทรหาเฉินห้าวเพื่อให้แน่ใจก่อน ประธานเฉินขอโทษที่รบกวนกลางดึกแบบนี้นะครับ ทางคุณยังโอเคดีอยู่ไหม สวีซื่อเสียนอเรียบเคียงถาม ก็ดีนะครับกำลังกินชานมกันอยู่ ตอนนี้เฉินห้าวกับโจซีถงเห็นร้านชานมมีเอกลักษณ์เจ้าหนึ่ง เดินแวะเข้ามานั่งพักสักหน่อย เอ๋ดูสบายดีนะครับ งั้นตอนดึกประธานเฉินจะทานอะไรดีครับ ให้ผมแนะนำอาหารท้องถิ่นขึ้นชื่อของอำเภอให้ไหมครับ ในฐานะหัวหน้าน้อยมากที่จะถามตรงประเด็นแบบนี้ จะได้ไม่ต้องโดนผลกระทบ เขากำลังเลียบเคียงถามว่าเฉินห้าวทะเลาะกับหลานตัวเองหรือเปล่า กินปิ้งย่างนะเฉินห้าวตอบเสียงเรียบ งั้นตอนกินปิ้งย่างมีเรื่องกับใครหรือเปล่าครับสวีซื่อเสียนอถามต่อ เฉินห้าวเริ่มเซ็งทำไมสวีซื่อเสียนอรู้เร็วขนาดนี้ หรือว่าพวกวัยรุ่นนั่นแจ้งตำรวจแล้ว เลยถามกลับว่าอีกฝ่ายแจ้งความไป สวีซื่อเสียนอแน่ใจในบัดดลว่าต้องเป็นหลานชายตัวเองทะเลาะกับเฉินห้าวแน่ เรื่องเลวร้ายที่สุดเกิดขึ้นแล้ว หลานตัวเองดันไปหาเรื่องคนลงทุน เกิดจัดการไม่ดีสูญเสียเงินทุนไปมันจะเป็นการสูญเสียที่ประมาณค่าไม่ได้เลย แต่ว่ายังดีฟังจากน้ำเสียงเฉินห้าวเขาไม่ได้เป็นอะไร เรื่องน่าจะยังพอคุยกันได้ เฮ้อเฮ้อขอโทษจริงๆครับทำให้ประธานเฉินกับประธานโจตกใจแล้ว อีกฝ่ายไม่ได้แจ้งความผมจะอธิบายต่อหน้าคุณอีกครั้งเอง สวีซื่อเสียนอถามที่อยู่ตอนนี้ของเฉินห้าวอย่างชัดเจน ก็รีบสั่งให้ลูกน้องรีบขับรถไปที่แผงลอยปิ้งย่าง เร็วหน่อยขับเร็วขึ้นอีก เรื่องไม่รอใครสวีซื่อเสียนอเร่งลูกน้องไม่หยุด รถของพวกเขาเร่งความเร็วสูงไปที่เกิดเรื่อง พอถึงแผงลอยปิ้งย่างในที่สุดสวีซื่อเสียนอก็เห็นพวกวัยรุ่นขากวนนั่น แต่ละคนหน้าเหงาหน้าหงอยบวมปูดหน้าเขียว ตัวแกน้ำก็ไหลชายไม่เอาถ่านของตนเหยนกังนั่นแหละชื่อเล่นว่ากางจือ น้าเขยนะต้องจัดการให้ผมนะ กางจือเห็นน้าเขยมา ก็ปรีเข้ามาเรียกร้องคะแนนสงสารทันที จากนั้นสวีซื่อเสียนอกลับหน้าตึงยกมือถือเปิดรูปเฉินห้าวกับโจซีถงให้เขาดู คนที่แกทะเลาะด้วยน่ะสองคนนี้หรือเปล่า ใช่พวกมันนั่นแหละน้าเขยไปจับพวกมันเลย กางจือเร่งเร้า ไอ้บ้าแกทำเรื่องเละหมดแล้ว สวีซื่อเสียนอตบหน้ากางจือฉาดใหญ่ทันทีน้าเขยตบผมทำไมผมต่างหากที่โดนทำร้ายมันคนเดียวอัดพวกผมทั้งเจ็ดคนเลย กางจือมือกุมหน้าพูดอย่างน้อยใจ อัดแกฉันก็จะอัดแกเหมือนกัน ฉันให้แกทำตัวดีๆแกไม่ยอมฟังคราวนี้เสร็จละ ดันไปหาเรื่องประธานเฉินกับประธานโจเข้าอีก สวีซื่อเสียนอโกรธจนอยากจะต่อยเขา โดนลูกน้องห้ามไว้ นี่มันเรื่องอะไรกันแน่กางจืองงไม่เคยเห็นน้าเขยโกรธขนาดนี้มาก่อน จะเรื่องอะไรสองคนนั่นไม่ใช่คอนาทีแกจะหาเรื่องได้เลย มันเกี่ยวพันถึงการพัฒนาในอีกหลายปีข้างหน้าของอำเภอเราเลย สวีซื่อเสียนอโกรธจัดคราวนี้ซวยละ เขารีบถามเฉินห้าวกับโจซีถงได้รับบาดเจ็บไหม อยากจะดูว่ายังพอทำอะไรได้บ้าง พวกเราโดนอัดอยู่ฝ่ายเดียวทำอะไรมันไม่ได้เลยสองคนนั้นเป็นใครกันแน่ ทำโมมนาพูดเครียดจัดการจือยังไงก็ยังเด็กไม่ประสาเลยยังมองเรื่องไม่ออก ขึ้นรถก่อนค่อยว่ากันไปขอโทษกับฉัน สวีซื่อเสียนอดึงหลานตัวเองขึ้นรถไปด้วยกัน ระหว่างทางสวีซื่อเสียนอบอกฐานะของเฉินห้าวและโจซีถงให้หลานฟัง พอหลานได้ยินว่าทั้งสองคนทั้งมีเงินมีอำนาจขนาดนี้ก็ตกใจหน้าซีดเผือด เขาจะเกะกะเกเรอะไรในอำเภอนี้ก็ไม่เป็นไร เพราะน้อยที่จะมีใครมีเบื้องหลังใหญ่กว่าเขา แต่พอไปเทียบกับมณฑลและเมืองไปเหอ เขาก็เป็นแค่กุ้งตัวน้อย ตอนนี้กุ้งตัวน้อยอย่างเขากลับไปหาเรื่องปลาตัวใหญ่เข้าแล้ว เตะเจอตอแล้วไง น้าเขยทำยังไงดีละตอนนี้กางจือถึงรู้สึกกลัวถามเสียงเครือ อีกเดี๋ยวเจอประธานเฉินกับประธานโจทำท่าอ่อนน้อมเข้าไว้ได้ยินไหม สวีซื่อเสียนอตะคอก ได้ยินครับ กางจือตอบเสียงอ่อย เขาอดเสียใจไม่ได้โดนอัดยับแล้วยังต้องไปขอโทษอีกมันเรื่องอะไรเนี่ย แต่เขาก็คิดไม่ตอกว่าทำไมสองคนที่มีเงินขนาดนั้นยังไปกินอาหารแผงลอยอยู่ดี คงได้แต่โทษตัวเองที่ดวงซวยจริงๆ รอจนถึงร้านชานมสวีซื่อเสียนอเข้าไปคนแรกกางจือกับลูกน้องเดินตามเข้าไป อำเภอลี่ทงไม่ใหญ่คนทั่วไปรู้จักในอำเภอกันหมด เถ้าแก่ร้านชานมนี่พอเห็นสวีซื่อเสียนอมาก็รีบออกมาทักทาย ไล่คนไม่เกี่ยวข้องออกไปพวกเราจะประชุมกันที่นี่สวีซื่อเสียนอพูดเสียงต่ำ ได้ครับ เถ้าแก่รีบให้ความร่วมมือแถมยังแถมชานมให้ลูกค้าหลายคนในที่นั้น เชิญพวกเขากลับไปจากนั้นพวกสวีซื่อเสียนอก็พากันมายืนหน้าเฉินห้าวกับโจซีถง ไอ้หยาประธานเฉินประธานโจขอโทษจริงๆผมสั่งสอนหลานไม่ดีเอง ทำให้ทั้งคู่ตกใจแล้วสวีซื่อเสียนอเข้ามาก็ขอโทษขอโพยทันที สั่งสอนไม่ดีเฉินห้าวมองไปทางกลางจือที่ยืนก้มหน้าบวมเขียวนั่น พวกคุณเป็นญาติกัน ใช่ครับนี่เป็นหลานไม่รักดีของผมเองผมไปหาเขา ได้ยินว่าเขาทำให้คุณทั้งคู่ไม่พอใจ ตอนนั้นผมก็อัดเขาไปรอบแล้ว เป็นเด็กไม่รู้จักโตจริงๆ สวีซื่อเสียนอรีบหันไปตะคอกใส่กางจือทันที ยังไม่เข้ามาขอโทษประธานทั้งสองอีก กางจือเดินเข้ามาพูดอย่างหงอยเหงาว่าขอโทษครับประธานเฉินประธานโจ ผมมีตาแล้วหามีแววไม่พวกคุณอย่าถือสาผมเลยให้อภัยผมเถอะ พอเฉินห้าวมองไปสนุกละสิอำเภอนี้เล็กเกินไปแค่ทะเลาะวิวาทไปหนึ่งรอบ ยังเกี่ยวพันมาถึงตัวสวีซื่อเสียนออีก ผมน่ะไม่เป็นไรหรอกขอโทษประธานโจก็พอละกันเฉินห้าวชี้ไปทางโจซีถง ตอนมาสวีซื่อเสียนอถามชัดเจนแล้วหลานตนหาเรื่องก่อน ก๊อตกัดฟันกรอดด้วยความโกรธไม่ได้ เขาถีบหลานชายจากด้านหลังหนึ่งที ให้เขาเข้ามาขอโทษ สวีซื่อเสียนอคิดเรียบร้อยแล้วถ้าโจซีถงไม่อภัยให้หลาน แล้วส่งผลกระทบต่อการลงทุน เขาจะจับตัวหลานชายกลับไปห้อยหัวฟาดแส้ราดน้ำมันใส่เลย ประธานโจขอโทษครับผมดื่มมากไปปากกล้าเกินไปขออภัยด้วยครับ จะว่าไปแล้วยังไงกางจือก็เพิ่งจะบรรลุนิติภาวะได้ไม่นาน เพราะยังไม่ทันได้เข้ามหาลัยก็มาเกะกะเกเรในอำเภอแล้ว อาศัยเส้นสายครอบครัวหาเรื่องไปทั่ว วันนี้เป็นครั้งแรกที่เขาโดนรังแก บวกกับความเจ็บปวดของบาดแผลบนร่างกาย ทำให้เขาร้องไห้ออกมาปาดน้ำตาไปขอโทษไป ผมผิดไปแล้วยกโทษให้ผมด้วย หนุ่มน้อยร้องไห้ไปมาดูแล้วจะรู้สึกผิดแล้วจริงๆ พูดแล้วก็ไม่มีอะไรมากหรอกฉันยกโทษให้เธอแล้วแต่เธอต้องจำบทเรียนไว้ ต่อไปจะมาทำตัวไม่มีการอบรมแบบนี้ไม่ได้อีก โจซีถงยังไงก็พูดจาแบบประธานบริษัทพูดราบเรียบนิดหน่อยก็ผ่านเรื่องนี้ไปแล้ว ในเวลาเดียวกันเธอเหล่มองเฉินห้าวหนึ่งทีใช้สายตาสอบถามความเห็นเฉินห้าว ช่างเถอะจบแบบนี้ละกัน เฉินห้าวโบกมือเขาไม่ชอบน้ำตาผู้ชายที่สุดในเมื่อหนุ่มน้อยนี่รู้สึกผิดแล้ว เขาเองก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรงั้นก็ช่างเถอะ ยังไม่รีบขอบคุณความใจกว้างไม่ถือสาของเฒ่าแก่ทั้งสองอีก สวีซื่อเสียนอหันไปสอนกางจือพูด ขอบคุณประธานเฉินประธานโจที่ใจกว้างดั่งแม่น้ำผู้สูงส่งยอมปล่อยมือ ยอมอภัยให้ผมครั้งนี้ หลานชายโน้มตัวขอโทษอีกครั้งแต่คำพูดนี้ก็เผยระดับวัฒนธรรมอของเขาออกมา ดูใช้คำพูดแต่ละอันสิ โอเคยังไงก็ถือเป็นความผิดผมนี่ไงตอนนี้ทั้งสองท่านมาหอชา ผมขอเป็นเจ้ามือเลี้ยงไถ่โทษแทนหลานชายเอง สวีซื่อเสียนอเริ่มสบายใจและไม่กระทบถึงการลงทุนก็ดีแล้ว เขารู้สึกว่านี่เป็นจังหวะดีเลยเสนอไปดื่มชากันที่หอชา เพราะในอำเภอเล็กๆนี่ไม่มีที่เที่ยวอะไรมาก ถ้ามีเฉินห้าวเป็นผู้ชายคนเดียว ยังพาไปดูแข่งบอลอะไรได้แต่นี่โจซีถงไปด้วย สถานที่สงบแบบหอชานี่เป็นทางเลือกที่เหมาะสมที่สุด ไม่ต้องหรอกผมกับประธานโจยังมีธุระต่ออีก ไว้รอเซ็นสัญญากันเป็นทางการแล้วค่อยดื่มชาฉลองละกัน เฉินห้าวปฏิเสธข้อเสนอเพราะดื่มชากับผู้ชายขโยงหนึ่งแถมยังต้องถึงดึกดื่น ก็จะไม่สามารถสวีทหวานกับโจซีถงได้แล้ว สวีซื่อเสียนออาบน้ำร้อนมาก่อนเห็นแค่นี้ก็เข้าใจแล้ว เขาเองก็ไม่อยากเป็นก้างขวางคอใคร เลยแกล้งเฉยๆว่าก็ดี ไว้วันหลังไปดื่มชากันงั้นพวกผมกลับก่อนนะครับ จากนั้นก็พาหลานชายและลูกน้องออกจากร้านชานม เฉินห้าวกับโจซีถงเองก็ดื่มชานมพอแล้ว จากนั้นเลยลุกจากไป แถมเถ้าแก่ร้านชานมที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดมองตามหลังเฉินห้าวกับโจซีถงไป อดถอนหายใจอย่างงอดไม่อยู่ไม่ได้ สุดยอดเลย สามารถทำให้นายอำเภอเคารพนบนอบขนาดนั้นได้ ต้องเป็นคนใหญ่คนโตแน่ แถมยังอายุน้อยขนาดนี้เก่งมากจริงๆ จุลภาค ในตอนนี้เฉินห้าวกับโจซีถงเดินมาถึงถนนในอำเภอ มองดูบรรดาคุณป้าเต้นออกกำลังกายในพื้นที่กว้าง คุณอิ่มหรือยังเฉินห้าวถามเธอ อิ่มแล้วสิฉันไม่ได้เป็นหลุมดำนะแถมยังได้ดูหนังหลังอาหารฟรีอีก ช่วยย่อยได้ดีเลยละโจซีถงพูดขำๆ เฉินห้าวหัวเราะเหอะเหอะตลกหน้าแต่พวกวัยรุ่นพวกนั้นก็สมควรโดนน่ะ ไม่งั้นกร่างแบบนั้นต่อไปต้องเกิดเรื่องใหญ่แน่ นั่นสิคุณมองคนขาดเหมือนเดิมนิสัยยอมยอมกันไปของฉันนะไม่ได้หรอกโจซีถงบอก ไม่ใช่ว่ายอมยอมไปไม่ดีสำหรับคอนมีอารยธรรมนะดี สำหรับพวกไม่มีการศึกษาต้องใช้ไม้นี้เท่านั้นแหละ เวลาเฉินห้าวพูดยกหมัดขึ้นมาด้วย หน้าโจซีถงเผยรอยยิ้มสวยขึ้นมา เธอชอบบรรยากาศในตอนนี้มากที่สุด สามารถเดินซื้อของกับแฟนคุยเรื่องสัพเพเหระ ผ่านไปสักพักรู้สึกว่าลมด้านนอกเริ่มเย็นขึ้นแล้ว โจซีถงใส่น้อย จอนอดกอดอกไม่ได้เฉินห้าวเลยถอดเสื้อสูทคลุมให้เธอ ไม่ต้องหรอกคุณจะหนาวนะโจซีถงปฏิเสธ ผมไม่เป็นไรผิวหนาไม่กลัวหนาวหรอกคุณสิอย่าเป็นหวัดละกันผมจะปวดใจเอา เฉินห้าวพูดคำหวานใส่ ผู้หญิงชอบฟังอะไรแบบนี้ที่สุดแล้ว โจซีถงนอกจากจะตื้นตันใจแล้ว ยังแอบสังเกตรอบข้างว่ามีใครมองไหม จากนี้เขย่งเท้าเล็กน้อยจุ๊บแก้มเฉินห้าวเบาๆหนึ่งที เฉินห้าวดีใจมากนี่ดูจะเป็นครั้งแรกที่โจซีถงจู่โจมก่อน เขาเลยยื่นหน้าเข้าไปรับของขวัญเลย สุดท้ายโจซีถงยิ้มบางเบนหน้าหนี เพราะมีคนเดินผ่านมา ถ้ามีคนอื่นอยู่ด้วยโจซีถงไม่มีทางทำตัวสนิทชิดเชื้อแบบนี้แน่ เธอค่อนข้างสงวนตัว ในเมื่อต่อหน้าผู้คนไม่สามารถสวีทหวานได้ เฉินห้าวเลยนึกถึงที่มิดชิดหน่อย เขาเงยหน้ามองไป ด้านหน้ามีป้ายเล็ดสว่างไสวเป็นคำว่าคาราโอเกะฉอวนซุ่นเขาเลยเสนอขึ้นว่า พวกเราไปร้องเพลงกันเถอะ เฉินห้าวกับโจซีถงตกลงคบกันเสร็จยังไม่เคยได้ร้องเพลงด้วยกันเลย โจซีถงพยักหน้าเห็นด้วยทันทีได้ไปร้องเพลงกัน